เป็นห้องทดลองหรือว่าช่องทางโอ้โห ผมมัวแต่พูดเป็นไงล่ะเจอตัวบินฝั่งตรงข้ามเคกป้อมจบเลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุดเพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทสำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันและที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด LINE22 เพื่อรับส่วนลด20 บาทได้อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็เปิดมานานกว่า 6 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่หน้าต่าง ID ป้ายม่วงกับซีรีส์ดองรูบี้กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับซีรีส์นี้ก็มาถึง EP ที่ 38 เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าสุดสัปดาห์นี้ของเราจะได้รับกี่รูบี้กันเดี๋ยวเราเข้าไปรับกันที่โหมด PVP กันเลยและสัปดาห์นี้บอกได้เลยว่าตึงมือมากๆเพราะว่าเป็น step หมุนเวียนธาตุไฟด้วยนั่นเองบอกได้เลยว่าเจ้าตัวของเมกุมินหรือว่าตัว damage ธาตุไฟตัวอื่นใช้งานได้ดีกันเพียบเลยและผมก็มี Ranger ตัวหนึ่งอยู่ที่จะเอามาแบกลีกในสัปดาห์นี้ด้วยรอบนี้เราได้รูบี้มา100รูบี้แล้วก็ตกลีกด้วยปกติมันจะขึ้นลีกแต่ว่ารอบนี้เราตกลีกซะงั้นเลยโอ้โหเกมตั้งรับของเราคือแพ้รัวๆกันเลยทีเดียวแต่ก็มีชนะอยู่บ้างแต่ก็ไม่ค่อยชนะเยอะสักเท่าไหร่มาเรามาลุยกันที่เกมแรกกันหน่อยละกันแล้วก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการดองรูบี้ด้วยซึ่งหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่ามีเทคนิคในการดองรูบี้หรือเปล่าผมบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษนอกเหนือจากคนอื่นเลยแค่ผมเล่นในระบบ iOS แล้วก็ดองรูบี้ในระบบ Android เฉยๆมันจะทำให้ผม ไม่ค่อยรู้สึกอยากจะเปิดกาชาสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีรูบี้ให้เปิดนั่นเองก็ประมาณนี้แหละเท่าที่ผมลองเล่นมาก็สูตรนี้น่าจะเป็นสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วทีมแรกที่เราเจอในรอบนี้เจอกินเวอร์ชั่นซานต้าด้วยแต่ผมว่ารอบนี้เราน่าจะพอสู้ได้ ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วแหละแต่ว่าผมน่าจะพอสู้ได้แหละเพราะว่าเรนเจอร์9ดาว max ของผมก็มีอยู่2ตัวด้วยและตัวที่ผมเป็นไม้ตายเด็ดของผมก็ยังไม่เปิดเผยเลยคือผมรอเวลาที่จะปั้นอยู่แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือผมไม่มีกบปั้นเลยโอ้โหเสียดายมากๆซึ่งขาดกบแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นผมก็จะสามารถปั้นเรนเจอร์ตัว ลับของผมได้แล้วแต่ว่ามันดันหาไม่ได้คือ ID นี้มันเล่นเป็น ID สายฟรีด้วยแล้วก็เล่นกักเลเวลด้วยทำให้การที่ผมจะหากบ8ดาวหรือว่ากบ hyper แบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนั่นเองโอ้โหเกมนี้รูปเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ทำไมผมตีไม่ค่อยชนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันดาวินชีคือก๊อปโหดมากๆทีมฝั่งตรงข้ามโอ้โห นี่ขนาดกินโทคิเวอร์ชั่นซานต้ามันยัง stun ผมแม่นขนาดนี้เลยเหลือจะเชื่อทีมโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆกับทีมฝั่งตรงข้ามเอาเป็นว่าเกมนี้เราน่าจะแพ้ละกันเพราะว่าบอทฝั่งตรงข้ามโหดมากๆในเรื่องของการก๊อปปี้คือผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยแหละผมสู้ไม่ได้ซะงั้นเลยทีมนี้เดี๋ยวขอไปส่องเกียร์เขาหน่อยละกันเพื่อเกียร์ของเขาจะแบบเก่งกว่าเราโอ้โหเกียร์ของเขาไม่ได้ดีมากกว่าเราเลยเกียร์คือง่อยมากๆเอาตรงๆคือ damage เขาถ้ามาเทียบกับผมคือแทบจะสู้ไม่ติดเลยแต่ว่าดาวินชีเขาก๊อปโหดจริงๆเกมนี้อ่ะก็ไม่เป็นไรละกันเราไปลุ้นกันที่เกมถัดไปละกันว่าเราจะเจอทีมอะไรทีมถัดไปที่เราเจอบอสคนนอกกฎหมายด้วยแต่ว่าผมว่าน่าจะพอสู้ได้แหละโอ้โหตัวนี้ใส่เกียร์สุดขนาดนี้ผมว่าน่าจะสู้ได้ มาดูกันว่ารอบนี้ของเราจะได้รับชัยชนะหรือเปล่าหรือว่าผมจะเจอยัดเยียดความพ่ายแพ้เหมือนเดิม มาลุ้นกันว่าเกมนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าช่วงนี้คือบอกได้เลยว่ากระแส PP คือมาแรงมากๆสำหรับเจ้าตัวของมาซิลผมเห็นหลายๆคนบอกตั้งแต่ต้นเดือนบอกว่าโคลโบนี้ไม่น่าจะเก่งแต่พอแบบเอาเข้าปุ๊บคือมันเก่งมากๆมันโหดจริงๆเดือนนี้คือผมบอกได้เลยว่า skill อาจจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแต่เอาไปใช้งานจริงคือโหดจริงๆผมบอกเลยว่าเอาติดทีมตัวหนึ่งคือโหดจัดๆเลยผมลองเอาไปใช้งานมาดูโอ้โหคือ rate การติด combo ความสามารถมันคือดีมากๆและยังไม่พอคือ damage มันก็ถือว่าพอใช้อยู่ในระดับหนึ่งเลยผมว่าเดือนนี้ใครไม่เปิดตามล่าคือพลาดจริงๆแต่ว่าตอนนี้ผมจะเจอตัวกบบินสอยล่วงหรือเปล่าหรือว่ามันจะเจอตัวกันบินผมก่อน เรียบร้อยหรือเปล่าเกมนี้เพราะว่าตอนนี้ผมเจอหยุด5วิรัวๆเลยเกมนี้ผมว่าเกียร์น่าจะดีกว่าทีมตะกี้เยอะเลยแต่ไม่รู้ว่าทำไมผมรู้สึกว่ามันตีง่ายกว่าตะกี้ก็ไม่รู้รู้สึกว่าบอทตานี้มันจะอ่อนเป็นพิเศษอ่ะเดี๋ยวผมขอไปส่องเกียร์เขาหน่อยละกันว่าเขาใส่เกียร์เป็นยังไงกันบ้างซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าเกียร์เขาโหดกว่าทีมเมื่อกี้ บอทน่าจะลำเอียงแหละมาเรามาดูกันที่เกียร์ของเขาหน่อยละกันว่าเป็นยังไงโอ้โห ถ้าเอาไปเทียบกับทีมตะกี้ผมบอกได้เลยว่าทีมตะกี้ยังไม่เท่าเศษฝุ่นของทีมนี้เลยเกียร์8ดาวคือลืมเลยนี่โอ้โหเลื่อนไปทางไหนก็เกียร์8ดาวล้วนๆเลยแถมยังไม่พอยังใส่ไอ้ตัว damage ด้วยมีเกียร์อาวุธโดนให้นอนด้วยคือครบเครื่องหมดเลยแต่ปัญหาของเขาคือเขาติดเกียร์มั่วไปนิดนึงอ่ะก็มาเจอกันที่เกมถัดไปละกันเกมต่อไปที่เราเจอในรอบนี้เจอมายากลด้วยแต่ว่ามายากลเขาใส่เกียร์ตึงไปแล้วก็เมกูมินด้วยผมว่าน่าจะสู้ยากแต่ก็ไม่เกินมือ ID ผมหรอกมา จนกว่า ID นี้ผมจะได้ปั้น Ranger ตัวไม้ตายลับของผม ผมจะต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อน แล้วรอผมเก็บกบได้ก่อนละกัน ผมจะมาปั้นให้ดูแน่นอนว่า Ranger ไม้ตายลับของ ID นี้เป็นตัวอะไรนั่นเอง ตอนนี้เราขอใช้ไอเทมพัดไปก่อนละกัน เพราะว่ามายากลมันยืนอยู่ในเสาแสงมันอันตรายมากๆ มา รอบนี้ขอสู้ได้เถอะ นี่ damage ของเราเริ่มจ่ายเข้าแล้ว ขอให้บาวล็อกของผมยืนตรงเสาแสงหน่อยเถอะ ถ้ามันยืนมันจะพอจ่าย damage ได้ เอาละจังหวะนี้คือจังหวะพลิกล็อกแหละ ถ้า damage ผมสาดถึงยังไงก็ชนะ นี่เจม่วงตัวพลิกเกมไหมล่ะ นี่ไง โอ้โห คือแบบ ที่สุดของที่สุดแล้วแหละ ผมยกให้ตัวนี้เป็นตัวอันดับหนึ่งของใจผมเลย ตอนนี้ผมไม่ยกให้ตัวไหนเป็นอันดับหนึ่งในใจผมเลย ไม่ว่าจะเป็นบอสคนนอกกฎหมายหรือว่าบาวล็อก ผมยกให้เจมทั้งใจเลยเจมคือสุดจริงๆ ตะกี้คือเสกทีเดียวคือพลิกเกมเลย โอ้โห สุดมากๆ เจ้าตัวของเจมม่วง ขนาดผมไม่มีเกียร์อาวุธโดนแน่นอนให้มันยังเก่งขนาดนี้เลย เอาเป็นว่าเราวีกันต่อแล้วกันมา เกมนี้เราเจอตัวอะไรหรือเปล่า โอ้โห ทีมนี้มีโคนี่เจ้าสาว คู่กับตัวบินเนี่ยตัวบินเขาไม่ค่อยดุสักเท่าไหร่กินเขาก็เกียร์ไม่ถึงด้วย ตัวอื่นๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มา แต่ว่าเกมนี้มีไลออสด้วยผมแอบ หวั่นเหมือนกันว่าเราจะสู้ไลออสไม่ได้ ซึ่งไลออสข้อดีคือยืนนานมากๆ ผมบอกได้เลยว่าแทบจะเป็นตัวรถถังตัวหนึ่งเลย ตีก็ไม่ตายทำอะไรก็ไม่ตาย แต่ว่าความสามารถของเขาที่เป็นความสามารถโคลนนิ่งพรรคพวกคือดีมากๆ มันโคลนติดเพื่อนแบบสร้างกลุ่มกองทัพคือแป๊บเดียวคือสร้างได้เลยคือเวอร์จัดเลยสำหรับโคลาโบในรอบนี้ ผมบอกเลยว่าเวอร์จริงๆ นี่ไง ก็อย่างที่เห็นเลยว่าทีมเขาไม่มีอะไรเลยจริง ๆ แต่พอมาสู้จริง ๆ แล้ว รู้สึกว่าเราสู้ทีมฝั่งตรงข้ามไม่ได้ อันนี้แปลกมากๆ คือผมเจอมากับตัวแบบนี้ผมก็มีร้องเหมือนกันแหละ แต่ว่ารอบนี้น่าจะพอสู้ได้ไหมเพราะว่าเจม่วงของเราก็ สาบแม่นเอาเรื่องเหมือนกัน โอ้โห ตอนนี้คือลิ้นผมพันกันหมดแล้ว เพราะว่าผมพากหนัวเกิน นี่ไง จังหวะนี้แหละ จังหวะนรกนี่ไงเรียบร้อย โอ้โห เจม่วง เจม่วง โอ้โห ตัวลูกรักผมเลยตัวนี้ ไม่มีวันเอาออกทีมแน่นอนถึงแม้ว่าจะอัพ9ดาวไม่ได้ก็ตาม แต่ว่าเสกได้ขนาดนี้ผมว่าสุดแล้วแหละ นี่ตัวบินก็ไม่ถึงป้อมผมด้วย แถมยังไม่พอตัวภาคพื้นของเขาก็กลายเป็นก้อนหินหมดแล้ว แบบนี้ก็รอแบบจังหวะที่ผมสวนแค่นั้นคือจบเลยนี่ รอให้บาวล็อกมายืนอยู่ในเสาแสงผมว่าน่าจะกินเรียบเลยแหละ แต่ว่าไอ้เจ้าแบบไอ้ไมกี้ตัวนี้คือมันแปลกๆเหมือนมันมาเคาะป้อมผมยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ต้องพึ่ง damage เจ้าตัวของโพไซดอนไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าเรายิ่งทำลายกลุ่มฝั่งตรงข้ามได้ เรายิ่งมีโอกาสชนะสูง โอ้โหไลออสคือก๊อปปี้เยอะเยอะมากๆ นี่ผมเห็นมันก๊อปแบบตัวอื่นๆคือเด้งลงมาจากท้องฟ้าคือรัวๆเลย เกมนี้เราต้องหวังพึ่งแล้วแหละ โอ้โห แต่ว่า ทีมฝั่งตรงข้ามก็ถึกเอาเรื่องเหมือนกัน ไม่รู้แหละแต่ผมชนะแน่นอน Hurry Up มาแล้วนี่เรียบร้อยเจอเจมม่วงเข้าไปเป็นไงล่ะจังหวะนี้เอเลนเคาะป้อมแล้วก็จบเลยผมว่าน่าจะจบเลยจบไหมโอ้โหยังไม่จบยังมีดื้อด้าน7วิอีกเหลือจะเชื่อจริงๆกับทีมฝั่งตรงข้ามทีมนี้แข็งจริงผมบอกเลยว่าถ้าไม่เอาตัวกันบินมาตานี้ผมมีสิทธิ์ที่จะแพ้เหมือนกันเรียบร้อยเกือบแพ้เกือบหลับแต่กลับมาได้อยู่เกมนี้มาเราขอไปส่องเกียร์เขาหน่อยละกันว่าเขาติดเกียร์ยังไงกันแน่ทำไมทีมของเขาถึงถึกจัง มาดูกันที่เกียร์เขาหน่อยว่าเขาติดเกียร์ยังไง เกียร์โอ้โหไม่แปลกแหละเขามีเกียร์ดีๆเยอะด้วยทีมนี้มีทั้งค่าลดความเสียหายแต่ไลออสของเขาใส่เป็น cooldown ranger รัวๆเลยเกียร์ชิ้นนี้ผมว่าน่าสนมากๆถ้าใส่กับไลออสแล้วก็เลือกความสามารถปล่อยตัวเร็วๆผมว่าไลออสคู่กับหมวกลูดอฟน่าจะดีมากๆเดือนนี้เดี๋ยวผมจะไปลองเอามาเล่นดูผมว่าน่าจะแบบโอ้โหเล่นได้ดีมากๆเหมือนกันแหละต้องมาลองทดสอบมาเล่นแล้วแหละมาดูกันที่เกมสุดท้ายแล้วกันว่าจะเจอทีมอะไรเรียบร้อยทีมนี้โอ้โหตัวอะไรไม่รู้ซูเปอร์ไอดอลบลาวความสามารถเป็นร่างคนบวกกับดื้อด้าน5วิ แล้วก็มีตัวกินโอ้โหกินเขา stun ยิกๆเลยแบบนี้ผมขอรีหนีแล้วกันผมสู้ไม่ได้ชัวร์มาทีมถัดไปกินโทคิใส่เกียร์ธนูแบบนี้ผมรีหนีเลยเพราะว่าผมตีมาแล้วไม่เคยชนะเลยทีมนี้มีกินโทคิธนูแต่ว่ารอบข้างของเขาไม่ค่อยเก่งแบบนี้เรามีสิทธิ์ชนะสูงมากๆมาดูกันว่าบาวล็อกของเรากับบากิในรอบนี้จะแบกได้หรือเปล่าหรือว่าผมจะต้องปั้นเรนเจอร์ตัวไม้ตายมาแบกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมอยากจะปั้นมากๆตอนนี้ติดปัญหาอย่างเดียวคือผมขาดกบม่วงเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นและถามว่าผมต้องไปหาที่ไหนล่ะผมไม่มีช่องทางหาแล้วไม่ว่าจะเป็นห้องทดลองหรือว่าช่องทางโอ้โห ผมมัวพูด มัวแต่พูดเป็นไงล่ะเจอตัวบินฝั่งตรงข้ามเคกป้อมจบเลยโอ้โห ไม่น่าพูดเยอะเลยเกมนี้ผมลืมดูไปว่าทีมฝั่งตรงข้ามมันมีตัวบิน2ตัวและมีคนมาตีผมอีก เอาไปดูเกียร์เขาหน่อยละกันโอ้โหเกียร์จิ้มลิ้มขนาดนี้ผมไม่น่าแพ้เลยแพ้เพราะเขาใช้ตัวบินคู่และแบบโอ้โหตัวของพูดซันต้า buff ให้ไออลิสบินคือเคกผมทีเดียวคือไปเกิดเลย เหลือจะเชื่อจริงๆทีมที่ตีผมชนะไปดูหน่อยละกันว่าเขาใส่เกียร์ยังไงหรือเขาใช้ตัวบิน ทีมนี้ไม่ใช้ตัวบินด้วยแต่ว่าใช้ไลออสคู่กับตัวของเชนชิไม่ค่อยเห็นคนใช้สักเท่าไหร่แต่ก็มีคนนำมาเล่นเหมือนกันทีมนี้ก็แปลกเหมือนกันว่าทำไมถึงชนะผมก็เดี๋ยวไปลองดูแบบรูปเกมเล่นซ้ำหน่อยละกันว่าเขาตีผมได้ยังไงทีมของเขากับทีมของผมน่าจะห่างชั้นกันเยอะพอสมควรแต่ทำไมรู้สึกว่าทีมของผมปล่อยตัวไม่ได้เลยอันนี้แปลกเหมือนกันโอ้โห ทีมผมยืนไม่ได้เหลือจะเชื่อจริงๆกับสัปดาห์เสาไฟแบบนี้เอาเป็นว่าไม่ต้องดูแล้วแหละทีมผมเมื่อกี้ยืนแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแค่กระดิกนิ้วเท้ายังไม่ได้เดินเลยก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ดองรูบี้ได้เท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ตอนนี้น่าจะดองให้ถึง 7,000 รูบี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปเปิดในรอบของกันยายนเองก็รอติดตามมาได้ว่าผมจะดองไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าผมจะแอบลั่นระหว่างทางก็รอติดตามมาได้ส่วนใครที่ไม่อยากดองรูบี้ให้เสียเวลาอยากจะเติมรูบี้อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆในเกม LINE Rangers ผมขอแนะนำเป็นร้านเจนาประทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายก็เปิดมานานกว่า6ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจก็อย่าลืมไปจัดกันได้ที่ร้านเจนาประทะ Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่อยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปเติมไปได้ที่ร้านเจนาประทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ